วัดดงนาเพิ่นค่ะ เพิ่นเอายาอามอนมาแล้วค่ะท่านผู้ชม กำลังนะคะ เฮ็ดฐานที่ตั้ง ยาค่ะ ยาอามอนค่ะยาอามอน
ก็ยังว่าผู้ใดสิไปงามสู่องค์ย่าได้
ปาด
ก็แม่นเจ้าแม่นบ่
คือมาจบมางามแท้
งามคักงามเนี่ยโอ้
วันนี้ก็มาปั้นองค์ย่านะครับ
<coughs> แต่ว่าเพิ่น ให้หันหน้ามาทางนี้
ปุริสุทโธ ปูยังก็ปุริสุทโธอยู่
พันตีไกรสอน
ปูกุดแห่พันตีไกรสอนปูริสุโธอยู่พุ่นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นบ่
น้ำเพิ่นบ่นั่นก็เลยเดี๋ยวเอามา
แม่นเพิ่นได้
งวดนี้เฮาก็ได้ไหม
งวดนี้ก็ได้ไหม
ยาเพิ่นก็มีคนมาลงคือเก่าเพิ่นก็
ค่ะ
เดี๋ยว
โอ้สาธุโอ้ยคือจบคืองามแต่น้อยา
เรียกก็งามเนาะโอ้
ฮะทางนั้นเพิ่นหุ่มมียัง
เจ้าภาพเพิ่นกับผู้เก่าล่ะ
ค่ะ
เจ้าภาพผู้กัน
เจ้าภาพผู้เก่าเพิ่นโชคเพิ่นหมาน ค่ะ
นี่นะคะที่เริ่มเฮ็ดพิธีวันที่9
เมื่อใดค่ะ จะทำพิธีบวงสรวงนี่
วันที่9ค่ะ
บวงสรวงบ่
บ่ถึงขนาดก็ว่าบวงสรวงค่ะคือเฮาเฮ็ดน้อยๆง่ายๆ
โอ้เพราะว่า
มันช่วงโควิด
แม่นจ้ะ
จ้าเฮาก็ทำพอเป็นพิธีนี่ล่ะ
ฟันดีบ่ค่ะสิได้ยามาไว้นี่ ฟันดี
สร้างนี่บ่ฝันเนาะค่ะ
บ่
สร้างนี่บ่ฝัน
สร้างบ่ฝัน
จ้าค่ะ
สร้างบ่ฝัน แต่ว่าผู้เจ้าภาพเพิ่นสิฝันอยู่ดีเนาะ ผู้เพิ่นเป็น
เจ้าภาพเพิ่นน้องแพนเพิ่นก็ฝันดีอยู่ดอก
ฝันดีเนาะ
จ้า
แต่ว่า อันเลขรถเข็นที่เอายามานี่ตัวใดก่อน
ตัวไหนเลย
คันเก่าค่ะ
ตัวไหน
115แต่รถที่ เอาญานางนี่ก็คือ9252
9252รถเข็น115
115คันเดียวกันกับที่มาส่งปูน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สร้างเพิ่นบ่ฝันติค่ะ
ค่ะ
ลงโพดไปแล้วปูฝันนี่ก็จะหาซื้อแล้วล่ะสร้างมันจะได้ดีหาสอง
ฝันแล้วบ่ค่ะ
ขาแท่งอย่างนี้ได้เพราะว่าเงิน FC นี่นะ
ถ้าผู้ใดว่านิมิตหน้าต่างกันที่จะไปเชียร์เด้อต้องมาตามทางเด้อ
บ่อันนี้ก็ตามผู้คนเป็นเจ้าภาพนั่นล่ะ
ว่าไทยขาแท่งไงเนี่ย
โอ้
นั่นขาแท่งน้ำ
คนแก่แท่งน้ำมาแล้ว FC สายบุญเพิ่น
อาจารย์ว่าให้เพิ่นเบิ่งแน่
ค่ะ ค่ะ เอามาเฮ็ดมาสร้างน้ำทำบุญน้ำกันพี่น้อง ค่ะ
มันจอบาดาล จอบาดาล40,000อันนี้17,000
อืม
ขาแข้ง
ทำไม
บาดาลจอน่ะ40,000แท่งน้ำนี่17,000ขาแท่งนี่เนาะค่ะ
เงิน FC เด้อบริจาคมามัน
ไฟนี่ก็ใส่โซลาร์เซลล์บ่ค่ะ
ตัวละพุ่นไปท้ายเอาพุ่นรถมันไฟอะไรเมื่อใดมีบ่มีแดดบ่ได้ใช้
อันแสงโซลาร์เซลล์ด้วยครับเด้อนี่เพิ่นยังใส่โซลาร์เซลล์อยู่ครับ
ปั่นใส่แท่งไว้เนาะ
ต้องอาศัยแผงโซลาร์เซลล์ปั่นน้ำขึ้นนะครับเนาะคือเดี๋ยวนี้กำลังขาดก็คือแท่งน้ำนะครับเด้อ แท่งน้ำบ่ทันได้มาได้แต่ว่าขาได้มาแล้วครับนี่กำลังมานี่ครับขา
ขาแท่งน้ำ
ขาแท่งน้ำนะครับเด้อ
ราคา17,000ว่าซั่น
ราคา17,000
ผู้ว่า ค่ะ
เหล็ก 14,000 หมื่นเหล็ก 13,400 สี600
ค่ะ
ค่าแรง3,000ค่าแรง3,000ครับ
เอาให้มันจบคลิปนะ
สว่างคำสว่างธรรมดาน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเฮียพารวยสวัสดีมนตการสวัสดีเจรัตมณีสวัสดี แม่
นวลพารวย
นวลพารารวยนะคะขันมากนวลพารวยกับเจรมณีมนตการเฮียพารวยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆเพิ่นว่า
ค่ะ
ปานนักค่ะ
นะคะเนาะมื้อนี้เพิ่นก็สิมาตามหาความฝันนะคะ เจจินดาเดือนหนึ่งฝันสองเทีย มาฝันหลายแล้วค่ะ ฝันสองเทีย นั่นนะ ฝันมา ในมือวันพาวันพาวันโกนบางยานี่ค่ะ ก็เลยบอกปู่บอกยาวเด้อผู้ขากระสวดมนต์ให้ยกมือ10 นิ้วขึ้นพ่อบ่ปู่ย่าก็เห็นมกเห็นใจลูกหลานในเด้อบอกคนในสิเนาะ อันคันตัวใดมันสิถือตัวใดมันสิแมนอันรหัสโศกรหัสสับปูรหัสสับยาก็ให้มาบอกบ่แม่นให้มาตัวข่อยว่าจังซี่ เออ มันให้มาฝันบ่แม่นฝันลิมิตให้มันเป็นโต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 บ่แม่นว่ามาตัวให้เฮาเสียเงินเสียทองอันนี้หันซื้อเบิดเมืองแล้ว จนเสียเงินเบิดแล้วบ่มีหอดเงินสิซื้อหมากซื้อผู้ซื้อน้ำแดงน้ำหวานมาสักการะบูชาแล้ว เอาตัวมันแม่นนะมาให้ฝันกันบ่แม่นบ่ถึกนี่สิยุกไปถวายวัดนี่เบิดเด้ว่าซั่นนะ <laughs> ข่อยก็เลยฝันแม่เจรมนี่
ค่ะ
เออ ข่อยก็ฝันว่า จุกพันนะ746เพิ่นว่าสิอีหยังจะมาตัวข่อยอีกแล้วบ่ข่อยก็ว่าสินะในความฝันน่ะ
ค่ะ
ไอ้ก็ห้องขึ้นได้สิ มานี่มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งก็อ้าปากว่า58เด้อเดี๋ยวมาตัวข่อยเสียเงินเสียทองสมบักเจ้านี่ผู้เฒ่าก็เลยบอกว่า68เด้อข่อยก็เลยสิซื้อเบิดสองตัวนี่ข่อยฝัน
ค่ะ
อันนั้นล่ะค่ะ
746
746
58
58
68
68ที่เขียนไปนั่นของลูกสาวลาข่อย38กับ28นะเพิ่นว่ามันสิออก
อืม
เพิ่นก็เลยเขียน
7
เขียนไว้
58 28
ที่เพิ่นเขียนส่งไปอ่ะ นั่นนะคะ มีสำนันที่ฝัน
ฝันสั่นแต่ของ
ว้าวก็ฝันสำนั่นเนาะ ถือว่าถือนะบ่จักต้องขอร้องแม่นางคนสวยทั้งหกท่านว่าให้มัน ออกหมุนใส่เลขของผู้ขายผู้ขายได้โชคได้จับน้ำปูน้ำยาเนี่ยบดแล้วค่อยว่า ซื้อบดเมืองจนบดแล้วบ่มีแนวสิขายใส่แล้ว นั่นแหละค่ะความฝัน นี่สำนั่น
ตัวใดก็จ้าฝันว่าจั่งใดก็ค่ะฝันได้ตัวใดก็
ฝันได้746กับ5868จ้า
46นะ
แม่นเนี่ยค่ะ
อ๋อคือมันเดี่ยมตัวนี้ <coughs> ต้องเอาเงาเจ้าของบาง746 5868
จ้าฝันนะสั่น
เป็นเลขฝันของเจ๊จินดาเนาะค่ะ
ค่ะ ฝันแต่โดนละค่ะ
แต่ของก็มีโอกาสได้พ้อกัน
แม่นนะคะแต่มีโอกาสได้
ฝันตรงงวดบ่นี่
ฟัง
ฮะ
ฝันตรงงวดบ่
แม่นฝันแต่เทพพุ่นล่ะ
ฝันตรงงวดฝัน
ฝันตองงวดพุ่นละค่ะ นี่ละค่ะ อันนี้เรียกฝัน ถือว่าถือว่าจัก
ค่ะ
บ่ถือบ่จัก
แนวทาง
มันเป็นแนวทาง
ค่ะ เป็น
เพราะว่าเดือนหนึ่งมันฝันสองเทียเนาะมันน่ะ
ค่ะ
มักกะจัดคัดกะพาน
ฝันได้ก็มาบอกสู่กันฟังเพื่อจะมีโชคนำกันเนาะ
เพื่อ เพื่อว่าเพิ่นมักตัวนี้เนาะคือมันงามคือมันสิถือกระซื้อเนาะ
ค่ะ
มันน่ะ กันผู้มักเนาะ
เพิ่นบ่มากายเพิ่นผ่าน
ให้เพิ่นผ่านไปอันนะ จำนั้น
ก็เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ
จ้า ต้องผู้ใดสิซื้อก็ต้อง เบิ่งซะก่อนเฮามักบ่หรือบ่มักเนาะจังไงมันสิได้เสียทรัพย์ไปเนาะ
มันอาจจะเป็นตรงกับเลขฝันของเพิ่นก็ได้
แม่น
หรือว่าเป็นเลขมากเลขเก่งของเพิ่น
แม่นก็ให้เพิ่นซื้อนำ
ก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
อันนี้เจ๊จินดาเราก็ฝันได้มากจังซี่ก็เลยมาเว้าสู่ฟัง
เฮาก็มีโอกาสได้พ้อกันกับเพิ่นมื้อนี้
ค่ะ
นะคะ
แต่ว่าฝันน่ะฝันได้แตะโดนแล้ว
ฝันอะไรจะโดนแล้ว
แต่มือวันโกนพุ่นติค่ะ
ตั้งแต่ข่อยโทรหาเจ้ามื้อใดเพิ่นเอาข่อยฝันเด้อ
อ๋อเจโทรบอกอยู่ แต่ว่ามันผันบ่ได้พ้อกัน
บ่ได้พ้อกันก็เลยบ่ได้จดไว้เด้อจังว่าข่อยสิลืมข่อยว่าสินะข่อยบอกมุนตการ
อ่ะแนวทางตัวเลข
จ้ะ
ครับขอบคุณเจ๊จินดาหลายๆ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มากระจัดขัดกระพานนะคะรวยๆแห้งๆต้องขอให้แม่นางคนสวยทั้งหกท่านให้หมุนออกตัวนี้เนี่ยเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
แม่นางคนสวยทั้งหกท่านนี่หมายถึงผู้ใดเนาะ
ผู้ใดหก
ผู้หมุนเนี่ยนะผู้หมุนลูกบอลในกองฉลาก
กะว่าแม่นางทั้งหก
ผู้หมุนปิงปอง
แม่นผู้หมุนปิงปองลูกบอลนะคะลูกปิงปองคนสวยทั้งหกท่าน
โอ้คนสวย ค่ะ
ไอ้หมุนออกตัวนี้เนี่ยนะ
ไอ้หมุนออกมาในสามตัวนี้เนาะ
7 4 6 5 8 6 8แม่นบ่เจ๊
เอิญแม่นางคนสวยทั้งหกท่าน
ค่ะอ๋อแอดมินจะผู้ใดผู้ใดนะคะก็ได้ถามเล่า
แม่น
แม่นางทั้งหกเข้าใจแล้ว
แม่นางทั้งหกค่ะคนสวย
คนสวยต้องใส่คนสวยด้วย
แม่นต้องใส่คนสวย
เลขมันเพิ่นก็เสียมาเป็นของเฮาเนาะ
แม่น ต้องขอลองให้เพิ่นหมุนใจแน่เด้อนะ สั้นนะคะเนาะ
ค่ะค่ะขอบคุณเจ๊
เอา
ขอบคุณค่ะเจ้
จินดาเด้อค่ะที่
ค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แบ่งปันแนวทางนะคะ
สวัสดีนะคะแบ่งปันนะคะค่ะเลขฟันนะคะสวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
โชคดีค่ะ
สโลแกนสโลแกนทิ้งท้ายค่ะ
มักก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ
ค่
ค่ะจวด
แมน
ะ
จวด
จวดไปเลยค่ะกันมากค่ะ
สายจวด
ค่ะใช้จวดค่ะ
สายจวดนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะเจ๊
แล่นก็แล่นแปดนะคะ
ฮะ
อ๋อแล่นน่ะวิ่งแมนแปดค่อยมักเลขแปดแห้ง
วิ่งวิ่งแปด มากแปดวิ่งแปด
ซี่ค่อยก็มัก
ค่ะท่านผู้ชมเลขเจ้จินดาฝันว่าสั่นเพิ่นบอกแนวทางมานะคะ แบ่งปันพี่น้องเพิ่นน้ำแน่ถ้ามันแมนว่าสั่น ถือเย็ดกะยาดาเล่าเด้อว่าสั่นละวาค่ะ สามตัว746กับ58กับ68ค่ะ746 58 68ว่าสั่นค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางจากเจจินดาเด้อค่ะเด้อพี่น้องมักชอบ ถูกใจตรงใจจังค่อยเอาฝันดีฝันเขาฝันได้ ตรงกับเพิ่นจังค่อยเอานะคะบ่มากกับพานเด้อค่ะเด้อเลื่อน เลือกเอาค่ะ ขอพี่น้องทุกท่านทุกคนโชคดีเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามให้กำลังแรงใจนะคะขอบคุณพี่น้อง FC สุผู้สุคนขอให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยกัน ทุกงวดค่ะสวัสดีค่ะ